อืม กินข้าวเด้อ แมงวันมาเพียบ แต่ว่ามัน มันดีกว่าแหละ มันยาวมันถนัด สมัยก่อนทำไมคนไม่ทำมาให้มันยาวๆเลย
ประหยัด ประหยัดงบประมาณ ลดต้นทุน ต้องเพิ่มเหล็กเข้าไป
อืม
มันยาว เดี๋ยวนี้เหล็กเยอะ เขาก็เลย ทำยาวๆมันเหล็กหายาก
เนี่ยยี่สิบเก้าบาท
แพงไปเก้าบาทมียี่สิบ นะ
แต่นี่ห้าสิบเก้าสิบสองอันห้าสิบเก้า อันนี้
อืม
สิบสองอันยี่สิบเก้า
แต่มียี่สิบบาท
ใช่
มันยาวๆ
จับถ้วยซุปไม่ต้องไปหาแบบซื้อไอ้นั่น จับถ้วยซุปเป็นช้อนกลาง มันสะดวกไง เนี่ยเปรียบเทียบ ครึ่งหนึ่ง มันก็ต้องเพิ่ม ราคาขึ้นมาอีกแหละ เผ็ดอะ อยากต้ม
ขม ว่ามันหวานมันน้อย
ข้าวยามเช้าสองคนตายาย ผัดเผ็ดหมู เผ็ดแบบแกงใต้ กินแล้วฮู้ฮ่าฮู้ฮ่าเพราะว่ามันเผ็ด เอาไปอีสานนี่ไปกินแกงอีสานนะคุณที่เขาทำอ่ะ โอ้ยมันไม่อร่อยเลย
ครับจืดชืด
มันจืดเกิน
จืดชืด จืดจนชืด
อืม เน้นแต่ชูรสแต่ว่าจืด ไม่เผ็ด ชินกับอาหารใต้แล้ว นางรำ โน่นเงาะ ระยอง ระยองตราดกำลังออก ไม่ถูกอืม
มาชนกัน นี่ดูชนกัน
อืม
ปกติมันเงาะตอนโน้นมันต้องออกเดือน เดือนมีนา
อืม
เมษา
อืม
เมษามันก็ออกแล้วเหมือนกัน
มันโพสต์ขายอยู่
เมษาพฤษภา เออแต่ปีนี้มันทางโน้นไม่เห็นออก
ออกตอนนี้แหละ
ออกพร้อมกัน
เงาะใต้ด้วยถูกไหม
ส่งไปกรุงเทพไม่รู้จะ
แต่ก่อนนี้เงาะใต้มันจะมาทีหลังใช่ไหม
หลังไปสองเดือน
พวกเงาะนาสารพวกอะไรเนี่ย พอเงาะจันทร์กับเงาะ ระยองตราดมา ขายหมดชุด
ห่างห่างกันประมาณสองเดือน
ทีนี้ก็เงาะใต้ออกมา ไล่มาไล่มาเลย
ห่างกัน เดือนกว่าสองเดือนปกติมันจะตามหลัง
อืม
แต่ถ้าวันไหนมันพร้อมกันมันก็จะเยอะหน่อยเพราะว่าจากกรุงเทพมัน เงาะตะวันออกเข้านี่เงาะใต้ขึ้นไป สุราษฎร์ทีนี้เงาะจันทร์ ระยอง
หมด อืมมาชนกันแดดทั้งเงาะทั้งทุเรียน
บางช่วงมันก็พร้อมกันมันเป็น หลายหลายปีมาชนกันทีหนึ่ง
แล้วตอนนี้ของศรีเกษก็มาแรงแซงทางโค้งนะเนื้อดีทั้งทุเรียนทั้งเงาะ
ในรอบ ในรอบ ในรอบหลายปีมาชน มันระบายไม่ทัน ของ ถ้าไป พร้อมกันทั่วประเทศแล้วจะเป็นอย่างนั้นแหละ มันจะตามหลังกันแล้วสุราษฎร์ออกทีนี้นครมันจะออกตาม
อืม
แต่ถ้านครออกมาด้วย ทีนี้ก็ยิ่ง หนักไปก็เลย ต้องรีบระบาย ก็เลยไม่ รีบขาย ทีนี้นครก็ออกมาพร้อมมั้ง ก่อนปกตินครตามหลังที่นี่อยู่หนึ่งเดือน
คนนั้นน่ะเขา
ตามหลังสุราษฎร์
ไปทำงานอยู่ต่างประเทศ เขามีตังค์ เขามากว้านซื้อที่ศรีเกษอ่ะเขาก็มาทำปลูกเงาะปลูกทุเรียนอยู่เป็นสิบไร่ ก็ทำแบรนด์
เพราะมันต้องน้ำดี
ทำแบรนด์เป็นภูเขาไฟ
น้ำดีแสงดีขนาด
ภูเขาไฟ ทุเรียนภูเขาไฟศรีเกษทีนี้ก็เรื่องชื่อสิ
เพราะมันน้ำกับแสงมันต้องสมดุลเงาะ
อิ่มแล้วจ้ะพี่น้องอิ่มแล้ว
ถ้าส่วนมากไอ้ อีสานน้ำมันน้อย แสงเยอะทีนี้มันก็จะไม่สมบูรณ์
เดี๋ยวไปกินตอนเที่ยง อ้าเผ็ด
ต้อง น้ำดี อากาศดี